ผมเองในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วก็เคยรับราชการในส่วนท้องถิ่นคืออยู่กรุงเทพมหานคร ก็เข้าใจในหัวใจของคนท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็พร้อมที่จะทำงาน รับปากกับท่านได้ว่าจะทำอย่างเต็มที่ที่จะขับเคลื่อนการไปลิติ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบห้า ล้านให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ท่านพอใจไหมครับตรงนี้ข้อแรก ครับข้อต่อไปเนี่ยนะฮะข้อสอง สาม สี่เนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็จะมีข้อสุดท้าย คือเรื่องที่ท้องถิ่นแบกรับภาระ ที่จ่ายเงินให้กับ ผู้ที่ใช้แรงงานวันละสามร้อยบาท กับผู้ที่จบปริญญาตรี ได้เงินเดือนหมื่นห้า ซึ่งเงินมันยังมีการค้างจ่ายกันอยู่ประมาณ หกพัน กว่าล้าน ตรงนี้เนี่ยผมก็รับปากว่าผมก็จะต้องขับเคลื่อนเพื่อที่จะทำให้ภาระของท้องถิ่น ไม่มีในส่วนนี้ นะครับซึ่งก็คิดว่าคงจะทำได้อันนี้ก็รับปากกับท่านครับ
ฟ้าในเดือนฝนช่ำคงนึกคำต่อคำสัญญา ฝนหล่นเทร่วงมาสายลมพัดพายิ่งทนร้อนใจ ในว่าไปแล้วกลับหน้าฝนใครเป็นคนสัญญาเอาไว้ทิ้งให้รอทุกทนเท่าไร คนอย่างนี้ก็มี ฝนเจ้าจงไหลกลับ ไปรอรับคนผิดสัญญา คนคอยสมน้ำหน้าอย่าพึงตกมาข้าแสลงใจ เดือนเป็นปีล่วงผ่านไปแล้วแก้วตาเจ้าแหกตาใช่ไหม รู้อย่างนี้ไม่คิดรักใคร กัดจิ้งหรีดมันกว่า เคลียร์แล้วให้คิดอิจฉา เป็นควายมันไม่มีปัญญา ปัญหาเลยไม่มี ได้แต่หวังหวังหวังว่าสักวันหนึ่งถึงได้คอยคอยคอยเธออยู่อย่างนี้แล้วมาหลอกหลอกหลอกให้ฉันตายใจ ลือไปทั้งตำบล ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหดฟ้าฉันจะกางเครื่องบินวานฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียม ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหดฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินวานฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียม รักจนใจปี้ปน เกิดเป็นคนทำตัวไม่เจียม ขวัญไม่ควรผู้เรียมไม่เหมือนนิยายจากทองแสนแสบ วันที่เธอได้จากไปไกล ใครจะรู้ไปแล้วโกยแนบรักมันมีมากมายหลายแบบเจ็บทั้งแสบทั้งคัน ถึงเธอไปไม่กลับ ยังคอยนับวันเดือนข้างฟ้า
ผมก็มาเรียนยืนยันกับท่านว่า ในประเด็นข้อที่ จะขอเพิ่มจาก ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเนี่ย ขึ้นเป็นสามสิบเนี่ย ที่สุด ที่ประชุม ได้คุยกันว่าจะอยู่ที่ยี่สิบแปด นะฮะยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก่อนสำหรับปีนี้
ก็หาไม่เจอ หลงเมืองกรุงทั้งยาวทั้งใหญ่ จางก็หาไม่เจอ